อ่ะเดี๋ยวพาไปติดตามรายงานพิเศษนะครับ ไปติดตามเรื่องเกี่ยวกับ ไฮสโคป ครับว่าการเรียนการสอนแบบ ไฮสโคป เป็นอย่างไรบ้าง โดยจังหวัดยโสธรนะครับมีการขับเคลื่อนและส่งเสริมการเรียนการสอนแบบ ไฮสโคป รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
จังหวัดยโสธรมีการขับเคลื่อนและส่งเสริมการเรียนการสอนแบบไฮสโคปรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงาน ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเดิดจังหวัดยโสธรเป็นหนึ่งในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่นำการเรียนการสอนแบบไฮสโคปมาปรับใช้เน้นการเรียนรู้แบบลงมือทำผ่านมุมเล่นและสื่อที่หลากหลายมีกิจกรรมที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กการให้โอกาสเด็กได้เป็นผู้ริเริ่มการเล่นหรือกิจกรรมต่างๆอย่างอิสระซึ่งตรงกับทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาเรียนรู้อย่างมีความสุขและเป็นแนวนโยบายของนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนางสิรินาถทองสุขนายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรโดยมุ่งเน้นการพัฒนาที่ฐานรากสำคัญที่สุดคือการพัฒนาคนที่ต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็กให้เด็กได้เข้าถึงการเรียนการสอนที่ดีมีรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายซึ่งเป็นการเรียนการสอนสมัยใหม่ โดยได้จัดให้ทุกอำเภอส่งครูประจำศูนย์เด็กเล็กตำบลหมู่บ้านไปศึกษาดูงานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบเพื่อนำแนวทางการสอนแบบไฮสโคปกลับมาปรับใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตนโดยในวันนี้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลเดิดพบว่าเด็กๆมีความสนุกในการเรียนมีทักษะและพัฒนาการที่ดีซึ่งจะได้ขยายแนวทางการสอนแบบไฮสโคปนี้ไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอื่นๆต่อไปเพื่อเด็กๆลูกหลานของชาวยโสธรจะได้มีพัฒนาการที่ดีมีทักษะการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและเป็นกำลังของชาติต่อไปด้านนายสมัยบุญเลิศคุณตาของน้องพีพีนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเดิดได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนน้องพีพีเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่หลังจากได้เรียนด้วยหลักสูตรไฮสโคปเพียงสองสัปดาห์หลังเลิกเรียนน้องจะกลับมาเล่าเรื่องที่เรียนให้ที่บ้านฟังมาเล่านิทานให้คุณตาฟังมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้นเป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นกับเด็กๆที่เรียนแบบไฮสโคปที่เห็นผลได้อย่างชัดเจน
น้องพีพี ประภาวินเทียนทอง เมื่อก่อนเขากับ บ่ค่อยเว้าปานใดครับแต่คุมื้อนี้อยาก เว้าแล้วก็อยากดื้อแล้วก็ คืออยากรู้จักความกว่าเก่าคือกลับจากโรงเรียนสิหวัดดีตาหวัดดียาย ทำความหวัดดีแล้วก็ สิเว้าแต่ละมื้อที่ครู เพิ่น สอนเพิ่นเรียนน่ะแหมเพิ่นครูเฮ็ดอันนั้นอันนี้เพิ่นสิเว้าให้ฟังตลอดกับหมู่กับพวกกับนั่นเพิ่นสิ เพิ่นสิกลับไปเพิ่นสิเว้าให้ฟัง สิพาอ่านหนังสือ ที่ครูเว้าให้ แต่ละมื้อที่เพิ่นยืมโรงเรียนไปนะครับ มาแต่เก่า ได้จูงเข้า โรงเรียนคุมื้อนี้ปล่อยลงรถแล้วก็ ย่างเข้าเอง แต่เก่าได้จูงเขามามอบให้ครูในห้องพี่ครับ แต่ว่าคู่มื้อนี่ ลงรถแล้วก็เฮาแนมตะหลังก็ แกก็ย่างเข้ามาเลยก็ บ่ได้ส่งยาก มารับก็เหลียวเห็นเฮาอยู่ประตูก็ ครูก็สิปล่อยออกไปให้เลยนะครับบ่ได้เข้ามา จูงเอาฮอดที่วันนี้ครับ
นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกล่าวหลังจากได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนแบบไฮสโคปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเดิดซึ่งเด็กๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมีความกระตือรือร้นในการเรียนการฟังการถามคำถามต่างๆมากขึ้นมีสัญญาณในทางบวกมากขึ้นเป็นการนำร่องให้จังหวัดยโสธรจะได้ขยายผลการเรียนแบบไฮสโคปไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอื่นๆต่อไป
เพราะว่าโปรแกรม HighScope เนี่ย เขามีกติกาพื้นฐานเขามีการสอนเรียกว่าการ ให้รู้จักกติกา มากกว่าการคือหมายความว่าควบคู่ไปกับการการเรียนนะอันนี้เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับถ้าเราดูพฤติการของเด็กดู การเรียนการสอนดูพัฒนาการของเด็กถ้ามันมีสัญญาณบวกในทางที่ดีขึ้นนอกจาก อ่านออกเขียนได้นอกจากเชื่อฟังคุณครูนอกจากการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆในห้องเรียนนอกจากการรู้จักกติกาที่จะต้องใช้ในสังคม นี่คือกติกาพื้นฐานที่เด็กเหล่านี้จะต้องเติบโตไปในสังคม ถ้าเป็นเด็กดีมีคุณภาพผมก็เชื่อมั่นนะครับว่ายโสธรเราจะมี คนที่เป็น รากฐานของการพัฒนาเมืองยโสธรที่มีประสิทธิภาพขึ้น
น่าสนใจมากครับก็คือ
ค่ะ
นอกจากจะเรียนรู้ในเรื่องของหลักสูตรแล้วเนี่ยยังต้องเรียนรู้ในเรื่องของตัวกติกาของสังคมด้วย
อืม ใช
ก็คือ่ นอกจากเคารพสิทธิ์ของตัวเองแล้วเนี่ยต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นและสังคมด้วยนะครับ
อ่าผู้อย่างผู้ปกครองที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือหลังจากที่น้องๆเนี่ยกลับมาจากเลิกเรียนเนี่ยก็ถือก็มีการสวัสดีคุณตาคุณยายมีการพูดคุยทักทายอ่ะก็ถือว่า
อ่า คือรู้ว่าเราต้องดูแลต้องทำอะไรดูแลตัวเองเป็นด้วยอ่า
ใช่อ่า